บ่ายวันหนึ่ง หนูแค่เดินไปซื้อขนม แต่เจอลุงทามยืนซื้อของอยู่หน้าร้าน เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตพับแขน เผยกล้ามแน่นๆ มือจับมะม่วง อีกข้างถือปืนฉีดยาฆ่าแมลงอยู่ กลับบ้านมาเหรอเรา ลุงหันมายิ้ม โตเป็นสาวเลยนะเนี่ย ไม่ได้เจอกันเนิ่นนาน โตขึ้นเยอะจริงๆเลยนะ หนูก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาหมายถึงตรงไหน หนูยิ้มตอบรับ แต่ในใจมันเต้นแรงจนเผลอวางของไม่ตรงชั้น เขาหยิบขนมให้หนูแล้วพูดเบาๆ เด็กชอบหวานๆอยู่ใช่ไหม แค่คำพูดธรรมดา แต่สายตาที่มองมา เหมือนเขาไม่ได้พูดถึงแค่รสขนม แต่พูดถึงใครก็ไม่รู้บางคนที่ยืนใกล้เขา ขนมที่เขาให้หนูก็เป็นเหมือนน้ำใจอันหนึ่ง หรือว่าเขากำลังจะจีบหนูอยู่กันแน่ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกๆเย็น หนูยืน อยู่ จะเห็นรถปิกอัพคันเดิมขับผ่านอย่างช้าๆ ลุงทามเปิดกระจกรถ ขับมือเดียว อีกมือจับแก้วกาแฟอยู่ บางวันเขาก็จะหยุดถามว่า ทำการบ้านเสร็จหรือยัง วันนี้ช่วยรดน้ำต้นไม้ไหม เหนื่อยไหมครับวันนี้ หน้าดูซึมๆนะ อยากกินอะไรหรือเปล่า เขามักจะชวนหนูพูดคุยเล่นเรื่อยๆ หลังจากที่หนูกลับมาอยู่บ้าน หลังจากที่ทำงานมาเนิ่นนาน แต่สิ่งที่ทำให้หนูเหนื่อยใจที่สุด สายตาเขาที่มองตรงและยิ้มมุมปากที่รู้ทันไปหมด วันหนึ่งลุงจอดรถแล้วพูดกับหนูตอนไม่มีใครอยู่ รู้ไหมว่าลุงขับผ่านทุกวัน พอแค่จะเห็นหน้าหนูแล้วไปนอนให้สบายใจ หนูไม่ได้ตอบอะไร แต่รอยยิ้มนั้นมันติดหน้าเราทั้งคืน วันนั้นหนูเดินไปเก็บมะนาวหลังบ้าน เท้าสะดุดท่อนไม้เก่า ล้มไปเกือบชนตะไคร่ ลุงทามที่รดน้ำอยู่ใกล้ๆวิ่งเข้ามารับทัน มือเขารับเอวหนูไว้แน่น อ้อมแขนแนบตัว แนบชิด จนหนูได้ยินเสียงหายใจของเขาแบบเบาๆ ระวังตัวหน่อยครับ สาวน้อย เสียงเขาทุ้มและชิดหูหนูจนร้อนข้างแก้ม ขอบคุณค่ะลุง หนูเงยหน้าขึ้น เขามองต่อแล้วพูดแผ่วๆว่า อย่าให้ลุงแตะตัวแบบนี้บ่อยนะ เดี๋ยวลุงเผลอจะทำอย่างอื่น ตอนนั้นหนูมองที่ตาเขา แววตาเปล่งประกายนั้นทำให้หนูรู้สึกว่าลุงเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า แค่คำพูดธรรมดาธรรมดา แต่ใจมันไกลกับคำว่าเผลอแล้วค่ะ หลังจากนั้นฝนตกตอนเย็น หนูไม่มีร่ม แต่ต้องเดินจากท้ายซอยกลับบ้าน ลุงขับรถมาจอดพอดี ยืนร่มให้ พร้อมกับเดินข้างๆ ไปตลอดทาง ระหว่างทางเขายืนมือมา จับมือหนูเข้าใกล้ มานี่ฝนมันเอียง เดี๋ยวจะเปียกเอา ไหล่เราแนบกัน แขนเขาใหญ่จนบังหนูมิดได้ครึ่งตัว แต่ที่ทำให้หนูเปียกที่สุด คือสายตาของเขาที่มองข้างแก้มแล้วอมยิ้ม รู้ไหมว่าหน้าตาแบบนี้มันไม่ควรให้เปียกฝน มันควรให้ลุงเช็ดให้ทุกวัน หนูหายใจเงียบๆ แต่หน้าแทบจะวางบนไหล่เขาแล้ว ข้างในร่มอุ่นกว่าข้างนอกเป็นสิบเท่าเลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่ลุงจับมือหนูแล้วเดินไปพร้อมกัน ตอนเย็นหลังฝนตก หนูนั่งหลบแดดในศาลาไม้ เผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว ลืมตาขึ้นมาอีกที ลุงทามนั่งข้างๆ มือเขาวางบนต้นขาหนูเบาๆ ก่อนที่จะปลุก ตื่นแล้วเหรอ เสียงเขานุ่มมาก หนูพยักหน้าเงียบ เขายังไม่ขยับ ยังนั่งใกล้มากแล้วพูดเบาๆ ลุงไม่ได้ตั้งใจจะนั่งใกล้นะ แต่บางอย่างมันห้ามยาก ถ้าใจมันอยากเข้าใกล้มากกว่าเดิม หัวใจเราจะได้ตรงกัน ตอนนั้นเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ รถผ่านไปมาก็ไม่ค่อยมี บรรยากาศเป็นใจฝนตกอีกรอบนึง แต่คราวนี้ตกหนักกว่าเดิมมาก ทำให้หนูกับลุงเขาติดอยู่ในศาลาสองคน สองต่อสองท่ามกลางฝนตก พรำและดังขึ้น จนได้ยินเสียงของหัวใจเราที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่มีคำบรรยายใดๆจากนั้น ลุงเขาพาหนูไปหลบหลังศาลา แบบที่มีห้องมิดชิด มาหลบฝนตรงนี้จะได้ไม่เปียกเยอะ ฝนเริ่มสาดเข้ามา ลุงเขาจูงมือหนูไปหลังศาลา ศาลานั้น กลิ่นหอม เงียบ บรรยากาศดีมาก ลุงเขาสารภาพรักตามจีบหนูมาตั้งเนิ่นนาน หนูไม่ได้ปฏิเสธอะไร เพราะความรักนั้นเป็นสิ่งที่หนูต้องการอยู่ ในตอนนั้นที่ฝนตกหนัก ทำให้เราสองคนเผยแพร่ความรักต่อกันและกัน เหมือนอัดอั้นมานาน ต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองหวังไว้ตั้งนานแล้ว ลุงเขาถึงจะดูแก่ แต่ว่ายังแข็งแรงมาก เวลาที่เกิดเหตุอะไรแบบนี้ ลุงเขาไม่พูดพร่ำพำเพลงอะไร ในตอนนั้นไม่มีคำบรรยายใดๆที่ปรากฏขึ้น มีแต่เสียงหัวใจของเราสองคน ที่ทำให้การกระทำนั้นเกิดขึ้น หลังศาลาเล็กๆ ตอนหลบฝน โดยที่ไม่มีใครรู้ แม้ไม่มีรถผ่านไปผ่านมา แต่หัวใจของเราสองคนก็เต้นอย่างไม่หยุด หลังจากทำภารกิจเสร็จ ลุงได้ขอหนูเป็นแฟน ต่อหน้าศาลา พัดใจ อันนั้น หนูตอบตกลงอย่างไม่ลังเล เนื่องจากหนูไม่เคยรู้มาก่อนว่าลุงทำสวนธรรมดาคนหนึ่ง จะแอบเลี้ยงงูอนาคอนด้า สิ่งที่หนูกลัวมามาตั้งเนิ่นนาน แต่ครั้งนี้หนูได้มาเล่นกับมัน แบบไม่เกรงกลัวอะไรเหมือนสารคดีที่หนูเคยดู คนแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ